กับสวัสดีค่ะพ่อทองหล้าค่ะ
ดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อทองหล้าค่ะงวดที่แล้วพ่อทองหล้าเลขของเพิ่นเข้าค่ะ เพิ่นฝันเห็น คนตาย แล้วก็คนมีชีวิตสองคนค่ะ เพิ่นเอิ้นไปกินขาหมาเนาะในความฝันว่าขาหมา
แม่น
เพิ่นตีให้
ฝันว่าเขาขาดมา
ค่ะฝันว่าเขาปาดหมา เพิ่นตีเป็นคนมีชีวิตสองคน เพิ่นก็เอาสองเขาคนตายผู้หนึ่งเพิ่นก็เอาศูนย์เขาก็เป็นสองศูนย์เนาะเลขของพ่อทองหล้าแต่ว่ามางวดนี้พ่อทองหล้าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันแนวใดกับไปฟังพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของพ่อทองหล้าค่ะ ฝันมาจังไดนอพ่อทองหล้า
ฝันว่าไปอาบน้ำไปอาบน้ำเห็นผู้ใหญ่หนึ่งเต้าไปกลางหม่องกลางหม่องเลยปลาบักหลายปลาก็มีแต่ปลาขาวปลา
บ่มีปลาอื่นเจียม
บ่มีแต่ปลาขาวปลาอีไทยปลา
สำคัญอีกแล้ว เพราะว่า ไปใส่หมองมันต้องมีหลายปลาเนาะ
แม่น
เป็นปลาหมู่เดียวพวกเดียวนี่มาติดเป็นปลาขาวอย่างเดียว
ปลาขาวปลาขาวอย่างเดียว
พ่อใหญ่นั่นเคยเห็นเพิ่นบ่
แต่คนอยู่นำกันนี่ละคนอยู่ในบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้ว
นะ เพิ่นเป็นเป็นผู้เฒ่า
ค่ะ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นเอามองขึ้นมาเห็น เห็นเพิ่นปลดบ่
บ่เห็นดีข้ามองดึงย่อมองขึ้นมา
ย่อมองขึ้น ปลาเต็มมองเลย
ปลาหลายเต็มมอง
คุณตาไปจั่งใดจั่งไปพ้อเพิ่น
ไปอาบน้ำห้วยไปอาบน้ำห้วยอยู่ในห้วยในห้วยในห้องนี่
ค่ะ
น้ำในห้วยในห้องจะไปอาบน้ำไปไงนักก็ถือมองไปใส่
ตอนใส่เห็นบ่
ตอนใส่ก็เห็นอยู่นำกัน
ตอนใส่ก็อยู่นำกัน
เออ
ในความฝันนั่นเพิ่นเพิ่นใส่บ่โดนแม่นบ่เพิ่นกู้มอง
บ่ใส่บ่โดนใส่คราวเดียวใส่สุดแล้วก็กู้ขึ้นมาเลย
แบบบ่ได้ท่าเลย
บ่ได้ปลาบักหลายปลาเต็มมอง
ได้ปลาเต็มหม้อง พ่อใหญ่คิดอยากอยากใส่นำเพิ่นบ่ เพิ่นเห็นเห็นเพิ่นได้ปลาออนซอนปลานำเพิ่นบ่
ก็ขึ้นมาแล้วบาดขึ้นมาใส่ขึ้นมาขึ้นมาส่งหน้า มาหา มาสาปลาอยู่ทุ่งนาคิดว่ากดว่า
ค่ะ
ได้หวกบาดนี้เห็นหวกได้หวกเอาหวก ไปใส่เบ็ด
หัวกบ
เอาหวกกบในหวกกบไปใส่เบ็ด ได้ปลาค่ออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ หลังจาก พอทองลานี่เห็นเพิ่นได้ปลา
เออ
ก็ได้ย่างไปอีกร่องหนึ่งไปพ้อฮวก
อืมไปพ้อหวก หวกนำกันหน้านั่นล่ะ
ค่ะ
น้ำมันขอดนั่นเห็นไหม
ค่ะ ได้สาได้หยังเอาบ่ฮวก
สา
สสา
น้ำน้ำบ่หลายเอามือสาเอานะ
โอ้เอามือกวาดเอา
เออ
กวาดเอาเอาหวานนี่เห็นหัวกบ
ได้หวกกบ มาใส่เบ็ด มาโยงเบ็ด ได้ปลาค่อ ไม่สองสามตัวนี่นะ
ได้ปลาคอ
ได้ปลาค่อ
เห็นพ่อใหญ่ได้ปลาหลายก็เลยขึ้นมา
แม่น
มาพ้อหนองก็เลยเอามือบิดบิดเอา
เออ
ได้ฮวก
ได้หวกไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดผะได้ปลาคอ
ได้ปลาค่อ
อืม ตัวพ่อใหญ่ไปใส่ เบ็ดนี่ ตีตัวเลขสิตีตัวใดไป
เบ็ดมันก็เป็นเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ปลามันก็เป็นแปด เจ็ดแปดจั่งซี้
เจ็ดแปด
แม่น
ตีเป็นเจ็ดแปดเนาะ พ่อใหญ่นี่ไปเห็นพ่อใหญ่หนึ่งนั่น เพิ่นใส่หมองอยู่พ่อใหญ่สิตีเป็นตัวเลขอยู่บ่ตีเป็นตัวใด
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าใส่หมองเนาะผู้เฒ่าใส่หมองก็เป็นเก้า
ค่ะ
เก้า ปลาก็เป็นแปด
ปลาเป็นแปด
แม่น
มอง
มองก็เป็นสี่
ตีมองเป็นสี่
แม่น
สามตัวพ่อใหญ่นี่ก็สิตีเป็น เก้าแปดสี่เนาะ
แม่น
ค่ะเก้าแปดสี่นี่เป็นผู้เฒ่า
แม่น
ปลานี่เป็นแปด
ปลาแปดอยู่แล้วปลา
ค่ะ มองนี่ตีเป็นสี่
น้องเป็นสี่
เป็นเก้าแปดสี่เนาะ
แม่น
ค่ะพ่อใหญ่ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าไปใส่หมองค่ะ ตีเป็นเก้าแปดสี่ แต่ว่า พอทองลานี่ฝันว่าเจ้าของนี่ออกจากกันแล้วไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดอีกเห็นมันได้ก็เลยไปใส่เบ็ดนะ
มันซ่อนนำเพิ่น
แม่น ที่เพิ่นได้ปลาได้
ในความฝันนี่คือคือคืออันซ่อนอยู่
แต่อยากได้นำเพิ่นอยู่นั่นแหละบ่ เป็นปลาเพิ่นเนาะ
ค่ะ หรือว่าบ่มีแนวใส่ ว่าไปอาบน้ำบังเอิญไปพ้อกันจั่งซี้บ่
ไปพ้อกันไปอาบน้ำพ้อกันแล้วก็ไปลงใส่หม้อง แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ถือหม้องลงไปใส่ในห้วยนะในหม้อง
ค่ะ ค่ะ ออกจากกันพ่อใหญ่ก็ได้ปลาคือกันเพราะว่าไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดได้ปลาคือกัน
ค่ะ ตีเบ็ดเป็นเจ็ด
แม่น
ปลาเป็นแปด
เจ็ดแปดนี่ละเด็กก็ได้
เจ็ด ค่ะ เจ็ดเป็น
ขึ้นมักตัวนี้ละ
คือมักเจ็ดแปด
แม่น
ค่ะ แต่ว่าตัวมักของพ่อทองลานี่ก็คือเจ็ดแปด เรื่องราวความฝันของพ่อทองลามีหยังเพิ่มอีกบ่
นี่จำนี่นะฝันนำ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไป รับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อทองลาค่ะ มาสรุปตัวเลขของพ่อทองลาเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อทองลาเก้าแปดสี่ค่ะ เก้าแปดสี่พ่อทองลาเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่ารู้จักกันค่ะ ไปใส่หมองได้ปลาเต็มหม้องค่ะ เพิ่นตีผู้เฒ่าเป็นเก้าปลาเป็นแปด ตีหม้องเป็นสี่ค่ะ พ่อทองลาเพิ่น ไปใส่เบ็ดค่ะ ในความฝันไปใส่เบ็ด เพิ่นได้ปลาค่ะ เพิ่น ตีเบ็ดเป็นเจ็ดปลาเป็นแปดค่ะ เจ็ดแปดเป็นเลขมักของพ่อทองลาเนาะค่ะ เพิ่นมักเจ็ดแปดค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของพ่อทองลาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ